สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชคนะครับช่องพญานาคให้โชคก็จะเป็นสื่อกลางในการนำเลขเด็ดเลขดัง ของแต่ละสำนักต่างๆนะครับ มาให้ผู้ชมได้รับชมนะครับและติดตามนะครับ ถ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็น เลขธูปนะครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ก็หลุดมาจาก ไลน์ วี ไอ พี นะครับก็ นานๆทีเจ๊จะจุดธูปนะครับ ก็งวดนี้นะครับก็ได้สามตัวตรงมานะครับก็คือ ห้าแปดสี่นะครับห้าแปดแปดสี่ สี่ห้านะครับก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ก็ งวดนี้นะครับสองพฤษภาคมหกห้านะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ